สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ใน Smokey TV นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนใส่โปรแกรมสอนใช่ไหมพูดผิดแล้ว วันนี้ก็จะมาสอนใส่ปกคลิป แล้วก็ทำปกคลิปนะครับ โปรแกรมที่ใช้ทำนะครับ นี่ครับ โปรแกรม Pad Art นะครับ แล้วก็ Google Chrome นะครับ ที่มีคนตัวใส่นะครับ ก็สอนโปรแกรมนี้สามารถหาโหลดกันได้ใน Play Store นะครับ ฟรีทั้งคู่นะครับ เรามาทำกันก่อนเลยนะครับ เนี่ยเข้าไปเลยครับ Pad Art ก็ต้องรอสักครู่นะครับ แล้วก็กดไอตัวที่มันเป็นรูปดินสอนะครับ นี่กดไปเลยครับ แล้วก็เลือกภาพได้เลยนะครับ นี่ครับ มันก็มีอะไรต่างๆมากมายนะครับ สามารถเลื่อนได้นะครับด้านล่างนี้นะครับ ผมก็ขอใส่ข้อความนะครับ แล้วเขียนอีกแล้วครับ โปรแกรม เล่น อะไรเล่นเปิดเซิร์ฟไกลนะ เซิร์ฟ ไกล เฮ้ยเขียนผิดนะ นี่ครับ ก็สามารถเลือกสีกันได้นะครับ ผมก็ขอสีแดง เข้มๆเลยครับ นี่ครับได้แล้วครับ ก็กดถูกนะครับ โอ้มันใหญ่เกิน กดถูกนะครับ แล้วก็ขอเขียนนี้นะฮะ ครับคราวนี้ก็อะไร เมื่อกี้เลยวะ นะครับถ้าทำแบบนี้ภาพมันจะเหมือน3มิติอะ แต่ว่าอันนี้มันภาพรูปภาพอันนี้มันเล็กไงผมก็เลยทำไม่ค่อยได้ เดี๋ยว ยากกว่าตอนนี้ นี่ครับอย่างนี้ครับ นี่อย่างนี้ครับ เราใส่เลนส์เฟดนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ภาพดูสวยขึ้นนะ นี่ครับอยู่ใต้นี้นะ เดี๋ยวผมก็ขอดูไอ้ อะไรนะ ไหนวะไอ้นั่นไอ้หายนี่ หาไม่เจอ เนี่ยสติ๊กเกอร์มีอะไรมั่งเราลองดูก่อน ไม่ค่อยได้ใส่เลย โอ้มีภาพน่ารักอะ ไม่ชอบเลย ก็ถ้าทำเสร็จแล้วนะครับก็ให้กด เนี่ยครับบันทึกเป็นนะครับด้านบนสุดนะครับแล้วก็กดตกลงนะครับ นี่ครับมันก็จะทำอย่างนี้ให้นะครับ ก็ออกได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็ให้เข้าไปที่โปรแกรม Google Chrome นะครับตัวนี้นะครับ เข้าไปเลยครับ ก็รอสักครู่นะครับมันก็ช้าเหมือนกันนะครับ Google Chrome ผม เขาช้ามากอ่ะ เดี๋ยวผมออกจากหน้านี้ก่อนนะครับ Google Chrome ผมช้าครับ เดี๋ยวขอกลับไปหน้าเดิมนะครับ ต้องรอสักครู่อีกนะครับ เข้าไปหน้าเลยเนี่ย ช่างนะครับ พอเข้ามาอย่างเงี้ยให้กดตรงนี้ครับแล้วก็ขอเว็บไซต์เดสก์ท็อปนะครับให้กดตรงนี้ครับ อ้าว อ๋อไม่เป็นไรครับ กดมาในไซต์เดสก์ท็อปมันจะแปลกกว่าผมนะครับ ก็คือให้กดมาตรงด้านตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นรูปโปรไฟล์ของเราครับ มันเป็นรูปภาพของเราเนี่ยครับ กดครับ ก็ต้องรอสักครู่นะครับ เนี่ยครับ กดตรงนี้ครับ โอ้ย เนี่ยครับให้กดคำว่าสตูดิโอผู้สร้างนะครับ นี่ตรงนี้ครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะครับ เนี่ยครับ ที่ผมบอกให้ใส่ไอ้นั่นไปครับ ให้ขอในท็อปมันเป็นคนละหน้านะครับตรงนี้ถ้ากดติดตามเหมือนเมื่อกี้มันก็จะเป็นหน้านี้นะครับ นี่ ก็จะมาไอ้ตรงนี้นะครับ แก้ไขตรงนี้ครับ เลือกวิดีโอแล้วก็กดแก้ไขนะครับ เลือกวิดีโอที่คุณต้องการนะครับ แล้วก็กดแก้ไขครับ ครับรอสักครู่นะครับ ทำไมไม่มีภาพอะไรขึ้นเลย วิดีโอนี้ใส่ได้ครับ ผมก็ขอเป็นภาพนะครับ ก็เลือกภาพที่เราทำนะครับ นี่ใส่ปุ๊บ อ้าวเป็นไรเนี่ย นี่ครับ มันก็กำลังอัปโหลดนะครับ นี่ครับ มันก็จะเปลี่ยนให้เรากำลังบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ อย่างนี้ครับเราก็ออกเลยนะครับ ถ้าอยาก ถ้าเมื่อกี้ที่ผมทำให้เข้าใจก็มาดูในอีกอันหนึ่งได้นะครับ กดแก้ไขครับ นี่ครับ นี่ครับด้านล่างมันจะมีคำว่า เรื่องภาพมันเบลอเนี่ยกำหนดคำของภาพขนาดย่อนะครับ กดไปครับ นะครับมันก็เหมือนเมื่อกี้ที่ผมทำเมื่อกี้เนี่ยครับ แล้วคุณก็เลือกแกลเลอรี่รูปภาพของคุณอะไรก็ได้นะครับ ใส่เหมือนเมื่อกี้ที่ผมทำวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับนี่ครับ ก็ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คือชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe คอมเมนต์ แชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบ